สวัสดีครับ พบกับช่าง toytrick นะครับ คลิปนี้มีงานจากค่าย Moshow Toys มาให้ดูกันนะครับ ตัวนี้ Quick Charger นะครับ มันคือตัวจ่ายไฟที่มาในรูปแบบของหุ่นนะครับ ครึ่งตัวนะครับ ไม่มีแขนไม่มีขานะครับ มาแค่นี้เองนะฮะ กล่องนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ ผมเคยรีวิวไปแล้วในรูปแบบของหุ่นเต็มตัวนะครับ มันรหัส MCT-E ศูนย์ สอง นะครับ มันคือเจ้าหุ่นตัวนี้นะครับนี่นะฮะก็ใครอยากดูรายละเอียดนะครับ ไปดูในคลิปเก่าได้นะครับ ตัวนี้ผมได้มาจากเพจ ที เค Toy Online นะครับ รวมไปถึงเจ้าตัว Quick Charge ด้วยนะครับ นี่นะครับอ่ะอันนี้คือสเปคของเขานะครับ ก็ดูไว้ก่อนนะครับ ใครดูไม่ทันแคปไว้นะฮะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับเอ่อตัวก่อนหน้านี้นะครับ ผมใช้อยู่ประจำนะครับ คือเจ้าตัวนี้นะครับ ผมใช้อยู่จริงๆเลยนะครับเอ่อจากวันที่รีวิวเนี่ยจนถึงปัจจุบันนะครับ ยังใช้ได้อยู่นะครับ ไม่เสียด้วยระบบไฟก็ดีนะครับ ค่าย Moshow Toys เนี่ยผลิตแต่งานคุณภาพล้วนๆเลยนะฮะ มันสามารถเปิดไฟได้ จ่ายไฟได้ทั้งหมด ห้า จุดนะครับ นี่นะครับ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ นะฮะ มีตรงหน้าอกอีกนะครับ ผมใช้อยู่ประจำเลยนะครับ ตัวนี้ใช้อยู่ที่โต๊ะเลยนะฮะ ชาร์จโทรศัพท์ ชาร์จไฟฉายนะครับ บางทีก็เอากล้องมาต่อนะครับ ใช้ได้หมดเลยนะครับ ตัวจ่ายไฟนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เรามาเปิดกล่องดูตัวนี้กันนะฮะ เปิดกล่องมานะครับ จะมีเป็นตัวงานนะครับ นี่นะครับ อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็จะมีเป็นวิธีการใช้นะครับ มันน่าจะเป็นภาษาจีนมั้ง ผมอ่านไม่ออกนะครับ มันก็จะบอกสเปคต่างๆเนี่ย ซึ่งใครดูสเปคพวกนี้ออกก็น่าจะเข้าใจว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของสาย เอ ซี มาให้นะครับ นี่นะฮะ ลองแกะให้ดูนะครับ อันนี้สาย เอ ซี น่าจะอ่ะสีขาวนะครับ เดิมๆจะเป็นสีขาวนะ แต่ว่าเจ้าตัวเนี้ยนะครับที่ผมใช้อยู่ประจำเนี่ย ผมไปเปลี่ยนสีมันนะ ไปหาสาย เอ ซี สีดำมาใส่ เพราะว่าผมรู้สึกว่าสีดำมันเข้ากว่านะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยใช้สีขาวผมว่าเข้าแล้วนะครับ เพราะว่ามันเหมาะกับสีของตัวตัวบัสด้วยนะครับ ตัวจ่ายไฟเนี่ยนะฮะ มันเป็นสีขาวไงนะครับ ก็มันก็เข้ากันดีนะฮะ เดี๋ยวค่อยใส่ให้ดู แล้วก็จะมีเป็นสาย น่าจะเป็นสายมั้ง เอ้ยไม่ใช่วะ <laughs> อ๋อ มันไม่แถมสาย ยู เอส บี นะครับ มันเป็นไอตัวผมข้างหลังอ่ะ ผมเรียกว่าผมแล้วกันนะ เป็นเอ่อ แต่ตัวหุ่นเนี่ยผมไม่ได้ใส่ไงไอจุดเนี้ยนะครับ มันคือ เดี๋ยวกันนะโอ้ยเอาออกยากว่ะ มันคือชิ้นนี้นะครับ สามารถติดได้โดยเปิดชิ้นหัวนะครับ ด้านบนนะครับ แล้วมันจะมีรูให้เสียบอยู่ นี่ สำหรับตัวหุ่นเนี่ย ตัวหุ่นที่เป็นหุ่นเต็มตัวเนี่ย ผมไม่ได้เสียบอยู่แล้วชิ้นนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ มาดูในส่วนของรายละเอียด detail ตัวงานกันนะครับ ผมรู้สึกว่าที่ส่วนหัวเนี่ยนะครับ มันจะมีรายละเอียด detail ค่อนข้างที่จะเยอะกว่านะครับ ในส่วนของร่างหุ่นนะครับ ที่มันมาเป็นแบบเต็มตัวแขนขาเนี่ยนะครับ ตัวนี้ที่ส่วนหัวเนี่ยรายละเอียด detail เยอะกว่านะครับ แล้วก็ดูในส่วนของจุดขยับนะครับ สามารถหันซ้ายหันขวาได้นะครับ หัวนะฮะ แล้วก็ในส่วนอื่นมันน่าจะมีลูกเล่นอื่น เดี๋ยวผมตรงนี้นะครับในส่วนของหุ่นเนี่ยมันจะหลุดง่ายนิดนึงนะครับ ในตัวนี้ก็น่าจะเหมือนกันเลยอาการเดียวกันเดี๋ยวผมแกะออกไปก่อนนะครับ เกะกะนะฮะวิธีเปิดนะครับ มันจะมีช่องตรงนี้เป็น ยู เอส บี นะครับ มันจะมีบอกนะครับเป็น ยู เอส บี หนึ่งศูนย์หนึ่ง ยู เอส บี ศูนย์สาม นะครับ แล้วก็จะเป็น ยู เอส บี ศูนย์สองศูนย์สี่ นะครับ ต้องไปดูสเปคเอานะครับ ว่าแต่ละช่องเนี่ยมันจ่ายไฟยังไงนะครับ แล้วก็ในส่วนของตรงกลางนะครับ มันตรงกลางตรงหน้าอกนี่นะ มันมีเป็นแบบตัวนี้นะครับ ดึง นี่นะครับ ก็จะเป็นระบบที่แบบพอดึงมาจะเปิดเป็น ยู เอส บี อีกช่องหนึ่งนะครับนี่นะฮะก็ดึงตรงนี้นะครับ เปิดปิด นี่นะฮะ นี่นะครับเป็นแบบนี้ นี่นะครับก็มีลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้คือเป็นสวิตช์เปิดปิดไฟนะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นช่องสำหรับเสียบปลั๊ก เอ ซี นะครับเดี๋ยวผมลองเสียบให้ดูเลย อ่านี่นะครับเสียบเข้าไปปุ๊บนี่เมื่อกี้กดสวิตช์ค้างไว้นะครับนี่ มันก็จะมีเป็นไฟขึ้นนะฮะ นี่นะครับเดี๋ยวต้องหรี่ไฟในห้องลงนะครับไม่งั้นจะเห็นไม่ชัดนะครับเดี๋ยวขอหรี่ไฟลงนิดนึงก่อนตอนนี้หรี่ไฟในห้องลงนิดนึงนะครับแล้วก็ลองเปิดไฟให้ดูนะครับนี่นะฮะสวยนะครับเนี่ย ตั้งในห้องที่จัดไฟแบบสลัวสลัวหน่อยนะผมว่าแจ่มเลยนะครับตัวนี้รู้สึกว่าสวยกว่าตัวก่อนหน้านี้อีกนะครับเพราะว่าไฟเนี่ยตรงนี้มันสวยนะครับตรงหน้าหุ่นเนี่ยนี่นะครับสวยเลยนะฮะแล้วก็ไฟเป็นแบบเล่นแสงกับตัวสีขาวด้วยแหละนะครับมันก็เลยดูแบบโอ้สวยนะครับเนี่ยแบบนี้นะฮะทีนี้นะครับผมจะลองใช้งานจริงให้ดูนะครับการชาร์จอุปกรณ์เนี่ยนะครับจริงๆไม่ต้องเปิดระบบไฟก็ได้นะครับระบบไฟมันแค่เป็นความสวยงามนะครับในการใช้อุปกรณ์นะครับแต่ว่าการจ่ายไฟจริงๆเนี่ยคือแค่เสียบปลั๊กนะครับมันก็จะสามารถจ่ายไฟออกมาได้แล้วนะครับอันนี้เปิดไฟนิดนึงนะครับเพิ่มความสวยงามนะครับอันนี้ผมใช้เป็นชาร์จโทรศัพท์เครื่องนี้อยู่นะครับยืมเข้ามานะเดี๋ยวผมอาจจะต้องปิดด้านบนไว้นิดนึงนะครับอ่ะก่อนนะให้มันโฟกัสก่อนอ่ะนี่คือขึ้นชาร์จอยู่นะครับพอผมถอด ปุ๊บ ตัดนะครับ <laughs> รูปนี้คือรูปแม่ผมเอง <laughs> ยืมโทรศัพท์แม่มานะครับนี่นะครับพอเสียบปุ๊บนะครับมันก็จะขึ้นชาร์จแบบนี้ นะฮะอันนี้คือชาร์จอุปกรณ์ลำดับที่หนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้คือเส้นนี้นะนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งอันนี้คือเป็นไฟ ยู เอส บี นะครับนี่นะฮะ คือรู้สึกจะเป็นอันนี้นะครับนี่อันนี้คือไฟสีแดงนะครับ นี่พอถอดดับนะครับพอเสียบเข้าไปใหม่ก็จะติดเหมือนเดิม นี่นะครับจ่ายไฟอันที่สองนะครับ แล้วก็เอ่ออันต่อไป อ่ะอันต่อไปผมให้ดูตรงนี้เลยเป็น Type C ตรงกลางหน้าอกนะครับผมต่อเป็นตัวแปลงนะครับอันนี้เป็นตัวแปลงที่มันสามารถจ่าย ยู เอส บี เพิ่มได้อีกนะครับตัวนี้เป็นของ Ugreen นะฮะเอ่อผมจ่ายไฟให้ตัวนี้อยู่เป็นตัวที่เป็นไฟฉายนะครับอันนี้คือชาร์จอยู่เห็นไหม พอออกปุ๊บดับนะครับพอเสียบก็คือ นะ ไม่แม่นรู <laughs> อ่ะนี่นะครับพอเสียบคือนี่นะครับขึ้นชาร์จแบบนี้ นะฮะนี่ไฟฉายนะครับ ชาร์จได้นะครับแล้วก็อีกอันนึงเป็นโทรศัพท์ของผมอีกเครื่องนึงอ่าอันนี้โทรศัพท์ผมเองนะครับก็เสียบเข้าไป นี่นะครับก็ขึ้นชาร์จแบบนี้นะครับ นะฮะก็จ่ายไฟในการชาร์จได้นะครับแล้วก็อีกอันนึงอีกอันหนึ่งคืออันนี้อ่าอันนี้เป็น power bank นะครับ power bank เก่าแล้วด้วยนะครับจะโทรมๆนิดนึงอันนี้ก็ชาร์จอยู่นะครับเอาออกนะครับตัดพอเสียบเข้าไปใหม่ ชาร์จได้นะครับก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้งานได้หลากหลายนะครับแล้วก็ตัวมันเนี่ยสวยมากด้วยนะครับแต่ต้องออกตัวไว้ก่อนเลยว่าแต่ละช่องที่ผมต่อเนี่ยผมไม่มั่นใจนะว่ามันจ่ายไฟได้ตรงตามอุปกรณ์ที่ผมต่อหรือเปล่าต้องไปดูตามสเปคของเขานะครับตัวงานจริงๆของเขานะครับก็ตัวนี้นะครับได้จากเพจ ที เค Toy Online นะครับใครสนใจหรือว่าอยากได้บ้างนะครับก็ไปติดต่อที่เพจ ที เค Toy Online ดูนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ